เบาหวานไม่หายสักทีเพราะว่าคุณยังทำเรื่องนี้ไม่ได้ ปัญหาของคนเป็นเบาหวานส่วนใหญ่คือการกินจุกจิกกินอะไรก็อร่อยเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดดังนั้นคุณหยุดกินไม่ได้และมีความหิวและโหยอยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณไม่สามารถทานอาหารเป็นมื้อๆได้แป๊บเดียวกินเพิ่งอิ่มก็หิวอีกแล้วทำให้คุณต้องทานอาหารเป็นจำนวนหลายๆมื้อดังนั้นน้ำตาลก็ไม่ลงสักที การที่คุณเป็นเบาหวานมาจากภาวะที่คุณดื้ออินซูลินถ้าวันนี้ภาวะดื้ออินซูลินเปรียบเหมือนวันนี้เซลล์ต่างๆในร่างกายคุณเป็นมือถือเครื่องนี้ในร่างกายคุณนะคะมีมือถือเครื่องนี้เป็นล้านล้านเครื่องประกอบให้เป็นตัวคุณทีนี้มือถือตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆนะคะมันก็ชาร์จเต็มอยู่ได้ทั้งวันเลย24ชั่วโมง แต่พอวันนี้เราใช้ไปเรื่อยๆค่ะความสามารถในตัวแบตเตอรี่เงี้ยมันเสื่อมลงทำให้วันหนึ่งเราชาร์จเนี่ยมันใช้ได้ไม่ถึง24ชั่วโมงแล้วมันเหลือแค่3ชั่วโมงบ้างแล้วคุณก็ต้องชาร์จแบบนี้บ่อยๆหรือบางคนต้องชาร์จคาไว้อย่างนี้ตลอดเวลานั่นคือภาวะที่คุณกำลังเป็นเบาหวานคือเซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณมันเสื่อมมันโทรมมันไม่สามารถเก็บบรรจุ พลังงานได้เต็ม 100% แล้วใช้ได้อยู่ได้ทั้งวันดังนั้นคุณจึงกินหิวอยู่ตลอดเวลา เหมือนสายชาร์จเนี้ยเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินที่จัดการกับพลังงานน้ำตาลคุณต้องคาไว้อย่างเงี้ยเลยค่ะนั่นคือภาวะของเป็นคนเป็นเบาหวานทั้งที่ คุณไม่จำเป็นต้องคาอย่างนี้เพราะพลังงานเต็มไปหมดแต่พลังงานเอาไปชาร์จในแบตตัวนี้ไม่ได้เพราะแบตมันเสื่อมสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่คุณกินเข้าไปจุกจิกอยู่ตลอดเวลาพลังงานเหลือๆมันไปซ่อนอยู่ที่พุงที่ตับที่หัวใจที่ใต้ผิวหนังของคุณและก็ท่อสีแดงของคุณทั้งร่างกาย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่สามารถควบคุมน้ำตาลให้มันอยู่ในระดับที่คนปกติเป็นเช่นน้ำตาลรายวันต้องไม่เกิน100น้ำตาลเฉลี่ยสะสมจะต้องไม่เกิน 5.7 เพราะคุณอยากกินตลอดเวลาทำให้น้ำตาลสูงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคุณต้องการตัวช่วยค่ะเพื่อไปปรับภาวะดื้ออินซูลินนั้นให้มันลดลงสิ่งที่ตัวช่วยนั้นคือชุด feelgreat ชุด feelgreat ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์2ตัวคือชาเยบามาเต้กับไฟเบอร์สูตรพิเศษ 7X ซึ่ง2ผลิตภัณฑ์นี้มีงานวิจัยนะคะที่มีมาเป็นมานานแล้วเราอู๊ดเนี่ยกินเองประมาณ10ปีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตับไตปกติและงานวิจัยมากมายค่ะบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ทำให้คุณคุมหิวและก็อิ่มนานขึ้นไฟเบอร์มีละลายน้ำไม่ละลายน้ำไอ้ตัวละลายน้ำเนี่ยทำให้เป็นเจลทำให้ไปคุมอาหารของคุณเพราะเราจะกินก่อนอาหารอาหารที่คุมไปด้วยไฟเบอร์ตัวนี้มันจะค่อยๆขยับเขยื้อนไปในลำไส้ของคุณทำให้ คุณอิ่มนานขึ้น และที่สำคัญไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำไปช่วยบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลทำให้น้ำตาลไม่ shoot พอมันไม่ shoot อินซูลินก็เตี้ย ภาวะที่อินซูลินเตี้ยทั้งวันแถมคุณทำ fasting ได้ในช่วงเช้าคือไม่มีอาหารเลยด้วยชาตัวนี้ เพราะทำให้คุณคุมหิวอิ่มนานอารมณ์ดี มันจะทำให้ทั้งวันของคุณเป็นเครื่องจักรที่เผาผลาญไขมัน ดังนั้นปัญหาของคนที่เป็นเบาหวานคือคุณกินจุกจิกควบคุมหิวและโหยไม่ได้ การทานชุดนี้เข้าไปเลยไปจัดการกับปัญหาที่เป็นต้นเหตุจริงๆ ใครสนใจทำให้เบาหวานสงบได้ พิมพ์สนใจหรือทักพี่อู๊ดมานะคะ